สวัสดีค่ะ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับหนังสือพูดได้ เป็นช่องที่จะมาชวนทุกคนอ่านหนังสือให้มากขึ้นนะคะ เพื่อพัฒนาความคิด เพิ่มพูนความรู้ และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ หากใครไม่มีเวลาที่จะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน สามารถเข้ามาฟังพอดแคสต์จากหนังสือดีๆในช่องของเราได้ในทุกๆวันเลยนะคะ เหตุผลที่บางคนหาเงินได้มากกว่าคนอื่นมันเกิดจากอะไรกัน นั่นก็เพราะว่าพวกเขาทำให้คนจ่ายเงินให้กับคุณค่าของเขา ไม่ใช่เวลาของเขา เขาอาจเลือกที่จะทำงานที่มีนายจ้าง แต่เขาก็ต้องได้รับเงินเดือนตามคุณค่าของเขา นั่นคือเงินเดือนที่สูงถึงสูงมากเลย เพราะเขาคิดว่าเขามีความสามารถที่ยอดเยี่ยมนั่นเองนะคะ ฉะนั้นนะคะ ถ้ามีคนที่ต้องการความสามารถของเขา ก็ต้องยอมที่จะจ่ายนะคะ เพราะว่าเขามีทางเลือก เขาอาจจะเลือกแบบไม่ทำงานให้คุณก็ได้ เขาสามารถทำงานอะไรให้ใครก็ได้ ที่ไหนก็ได้ เพราะว่าเขามีคุณค่า ถูกต้องไหมคะ และเขาก็ขายคุณค่าของเขาในราคาที่แพงด้วย แต่ตรงกันข้ามนะคะ บางคนเลือกทำงานแบบขายเวลา หรือได้ค่าจ้างตามเวลา อาจเพราะเขาไม่มีความสามารถ หรือมีแต่ความสามารถที่ไม่ถูกให้ค่า อย่างไรก็ตามเนี่ย เขาขายเวลาของเขาและขายในราคาถูกด้วย จึงไม่แปลกที่เขาไม่เคยได้งานดีๆ และเงินดีๆ เพราะความจริงก็คือว่าเมื่อคุณมองว่าเวลาของคุณราคาถูก คนอื่นก็จะจ่ายมันในราคาถูก เมื่อคุณมองว่าความสามารถของคุณราคาถูก คนอื่นก็จ่ายมันในราคาถูกเช่นกัน คนที่มีความสามารถส่วนใหญ่จะไม่ทำงานแบบขายเวลาค่ะ แต่จะทำงานแบบขายคุณค่า พูดง่ายๆก็คือ เขาไม่ต้องการค่าจ้างโดยคำนวณจากการทำงานให้คุณวันละกี่ชั่วโมง แต่เขาต้องการค่าตอบแทนโดยดูจากความสามารถของเขาสามารถสร้างผลประโยชน์ให้คุณได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเอง เพราะคนที่จ่ายให้คุณค่าของคุณจะตีราคาคุณสูง และคนที่จ่ายให้เวลาของคุณจะตีราคาคุณต่ำเสมอ ดังนั้นจากนี้ไปนี่จะเป็นกฎของคุณ คุณจะทำงานแบบขายคุณค่า ไม่ทำงานแบบขายเวลา คุณจะไม่เป็นลูกจ้างทั่วไปที่ขายความสามารถทั่วไป พูดง่ายๆก็คือ ขายแรงและขายเวลา ซึ่งใครก็ทำได้ คุณอาจมีเงินเดือนหรือรายได้ที่ไม่แย่ แต่คุณไม่มีวันมีเงินเท่าคนที่เขาขายความสามารถ และอย่ายึดติดกับดักที่ว่า คุณก็ขายความสามารถเหมือนกัน ไม่งั้นเขาจะรับคุณเข้าทำงานทำไม ใช่ คุณขายความสามารถที่ไม่มีอะไรโดดเด่นไง และไม่ใช่คุณคนเดียวที่ทำได้ เขาถึงได้จ่ายเงินเดือนคุณแค่นี้ จริงๆแล้วเขาจ่ายให้กับเวลาของคุณ ไม่ใช่ความสามารถของคุณ เปรียบเทียบกับคนที่เงินเดือนหรือรายได้สูงกว่าคุณ 10 เท่านะคะ ลองดูว่าพวกเขาขายคุณค่าของตัวเองยังไง นั่นคือขายความสามารถที่พิเศษที่ไม่ใช่ใครก็ทำได้ และส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่เพราะว่าความสามารถที่ติดตัวมาแต่เกิด แต่เป็นความสามารถที่พวกเขาสามารถพัฒนามันขึ้นในตัวเอง เพื่อสร้างคุณค่าในตัวเอง และเพิ่มราคาให้ตัวเอง สิ่งที่สำคัญ พวกเขาตีราคาเวลาของพวกเขาสูงมาก พวกเขาจะไม่ทำอะไรที่แลกด้วยเวลามากและได้เงินน้อย แต่จะทำอะไรที่แลกด้วยเวลาน้อยและได้เงินมาก ถามว่าทำไมคนต้องยอมจ่าย ก็เพราะความสามารถของพวกเขาแพง ฉะนั้นพัฒนาความสามารถของคุณ แล้วคุณจะเริ่มมีค่า แล้วจะเริ่มมีคนจ่ายให้กับค่าของคุณ แทนที่จะจ่ายให้เวลาของคุณ ซึ่งนั่นหมายถึงค่าตัวของคุณจะสูงขึ้น แต่คุณจะแลกด้วยเวลาที่น้อยลงนั่นเอง นี่ก็เป็นบทเรียนดีๆนะคะ จากหนังสือวิธีเป็นคน 1% ที่หาเงินเก่งที่สุดนะคะ ในช่วงตอนเลือกงานที่คุณขายคุณค่าไม่ใช่ขายเวลานะคะ ถ้าใครอยากจะอ่านเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือทั่วไปนะคะ หวังว่าบทเรียนนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นบทเรียนอะไร เดี๋ยวรอชมกัน วันนี้สวัสดีค่ะ